Launch PE ผู้นำเข้าเครื่องสแกนรถยนต์และอุปกรณ์ยานยนต์ ครบวงจร
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีลูกค้า Launch PE ทุกท่านนะครับผมวันนี้เราก็มาอยู่พร้อมหน้าพร้อมตากัน2คนแบบนี้มีอะไรครับรีวิวอีกแล้ว
ครับ ครับผม ครั้งที่แล้วนะครับเราได้รีวิวนะครับน้องเล็ก
<laughs> ครับผม
ชายกลาง
ฮะ
ชายใหญ่
นะครับผม
และในวันนี้นะครับ เขตเรามีอะไร
คือเขาก็มากันครบ3คนแล้วซึ่งก่อนที่จะมีชายเล็กชายกลางและชายใหญ่
ครับ ฮะ
เขามีบุคคลคนหนึ่งหรือต้องเรียกว่าเครื่องเครื่องหนึ่งในตระกูล
อ๋อ อ่ะฮะ
Launch ของเรา
มันเป็นยังไงลองพูดศักยภาพของเขามา
น้องเล็กชายกลางชายใหญ่เขาคือหนึ่งในตระกูลและคนคนนี้คือคนที่อยู่จุดสูงสุดของ
ครับ
Launch PE ของเรา
มันเป็นยังไงครับ
เขามีชื่อว่า ท่านผู้บริหารนั่นเอง
เรียกว่า
<laughs>
ท่านประธานบริษัทครับผม
นั่นเองครับผม
ครับผม
จงเรียกเขาว่าท่านประธานบริษัท
ท่านประธานบริษัทนี้คืออะไรครับ
เขามีชื่อที่เรียกในวงการว่า Launch PE Pad 7 Link งิงงิงงิง <laughs> โอเคเดี๋ยวเอา Pad 7 Link ขึ้นมาเลย1 2โอ้มาแล้วนี่ครับผม Launch PE Pad มันใหญ่ไปปะวะ
มันใหญ่มาก
<laughs> คือมันใหญ่มากครับผู้ชม
ที่มันใหญ่เนี่ยไม่ใช่ใหญ่แค่กล่องนะครับ
เครื่องก็ใหญ่
เครื่องก็ใหญ่ด้วย
ข้างในใหญ่ใหญ่หมดเลย
เราพาดูข้างในกันดีกว่า
โอเคเอาเริ่มจากการดู กล่องก่อนแล้วกัน
กล่องก่อนครับ
กล่องนี่คือแบบมาตรฐานเดียวกับกระเป๋าเดินทางเลยอะแบบที่เขาเรียกนะ เดินทางบนเครื่องบินที่ต้องใช้กระเป๋าที่มันกันกระแทกอะอันเนี้ย
อ่า อ่า
ระดับนั้นเลยเรามาดูข้างในกันดีกว่าโอ้โหหนัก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 
อืม
ระดับผู้บริหารนะฮะ
เราดับบิ๊กเบิ้มฮะ
โอเคเดี๋ยวเปิดกันปึ๊บเอาออกมา ปึ
แทนแด๊
บ
น
ไม่เจออะไรเลย
ไม่มีอะไร
<laughs> โอเคเพราะว่าเขามีตัวโฟมแล้วก็ตัวหน้าต่างบานเนี้ยกันไว้ให้
ครับ
เดี๋ยวเราเปิดตัวของหน้าต่างก่อนแล้วกัน
โอเค
ปึ๊บมีล็อก4ตัวเปิดออกมา เอ็นนิดนึงเราจะเจอกับ
แทนแทน
เจออะไรบ้างเอ่ยผมไม่เห็นเลย
ครับผม โอเค ในนี้นะครับจะเป็นในส่วนของใบรับประกันสินค้านะครับ ที่มีเฉพาะคนที่ซื้อกับ Launch PE เท่านั้นนะครับผม
ครับผม
อย่างที่สองนะครับ จะเป็น ใบ cer นะครับ เพื่อเป็นยืนยันว่านี่คือของแท้จาก Launch PE แล้วก็เป็นการดูแลนะครับ จากโรงงาน Launch เซินเจิ้นประเทศจีนนะครับผม และอย่างที่3ครับทันทาน
อันนี้เอกสิทธิ์เฉพาะ Launch PE บอกเลย
ใช่ครับ อันนี้จะเป็นหนังสือคู่มือนะครับ สำหรับให้ลูกค้านะครับ ได้ไปศึกษานะครับด้วยตัวเอง โดยจะใช้กับแอป PE ครับ ซึ่ง
มีเฉพาะ Launch PE เท่านั้น
ใช่ ซึ่งแอป PE มีเฉพาะ Launch PE เท่านั้น ซื้อที่อื่นไม่มีนะครับ ไม่มีแถม โอเค
โอเคครับผม
ฝั่งนี้จบครับ
ฝั่งนี้หมดไป
ครับ
อ่ะ
ฝั่งนี้เปิดฮะ
ฝั่งนั้นมีอะไรบ้างเอ่ย
ชึ
ปึ๊บออกมาโอ้ อะแดปเตอร์นั่นเอง
ครับ
มีอะไรบ้างเอ่ยมีสายไฟต่างๆตอนนี้ก็เท่าที่ผมเห็นอย่างเด่นชัดที่สุดคือปลั๊กชาร์จออกง่ายสุดแล้ว
ครับ
<laughs> ใหญ่มากเฮ้ยผมว่าเขาใหญ่ขึ้นกว่าเดิมเยอะนะ มันมีเหตุผลที่ต้องใหญ่เดี๋ยวผมจะเล่าไว้ก่อนแล้วกัน
อ่า ครับผม
โอเคเดี๋ยวเราเอาออกไว้ข้างนอกก่อนแล้วกันเนาะตอนนี้ก็ฝั่งเนี้ยมันคืออะแดปเตอร์ทั้งหลายแหล่และไอ้พวกนี้คือปลั๊ก VCI ของเราเดี๋ยวผมขออนุญาตดึงออกมานิดนึงโอเคนี่เห็นไหมนี่
ครับ
VCI
นี่แค่ปลั๊กใช่ไหมครับพี่เขต
เป็นแค่อะแดปเตอร์ต่อครับตัวปลั๊กจริงๆใหญ่กว่านี้ครับผมเดี๋ยวเอาลงไว้ก่อนละไว้ที่ฐานเข้าใจ
โอ้โห คุณพระ โอเคชิ
หนึ่ง โอเค
โอเค
เราหมดฝาแรกแล้ว
ครับ
มีก๊อกสอง
อ่ะฮะ
ขออนุญาตวางนิดหนึ่งโอ้โหใหญ่มากใหญ่มากแบบกินพื้นที่มากๆกินพื้นที่มากๆนะฮะโอเคเอาโฟมออก
ใหญ่เต็มโต๊ะเลยฮะ แท
โอ
ม้
ตัวเครื่อง
เต็มกล่อง
เต็มเต็มเต็มอุ้ยอันนี้ดูของที่เอาออกง่ายก่อนแล้วกัน
แน่นๆครับ
ตัวนี้คือ VCI นะครับผมที่เป็น
ครับ
VCI เฮ้ย Smart Link C แบบนี้แสดงว่า24 โวลต์ได้
ครับผม
เอ้ยโอ้โห เหมือนกับตัวของ Pro 3 Link
ใช่ครับเป็น
เป๊ะๆเลยนะครับผม
ตั้งแต่ Pro 3 ลิงก์แพดไฟลิงก์แล้วก็
Pad 5 Link แล้วก็ Pad 7 Link
ใช่ครับ
ใช้ตัว Smart 4 Smart Link 4 เหมือนกันหมดนะครับผม
ใช่ครับ
โอเคเดี๋ยวผมเอาวางไว้ก่อนอันนี้คือตัวพระเอก ลอกกันก่อนดีกว่า อ๋อเสียง
โอ้โห แน่นหนามากครับ
<laughs> นี่คือ Launch PE Pad 7 Link ยิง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 ้
โอ
โอ้โหใหญ่มากผู้ชมดูดิ ใหญ่มากๆอ่ะคือเครื่องนี้แบบ ดูแล้วแข็งแรงอ่ะ
ใช่ครับ
โอเคเดี๋ยวผมเอากล่องลงไปก่อนแล้วกันแล้วเราจะมาดูกันตัว
ขออนุญาตเก็บกล่อง
Pad 7 Link ตัวนี้
ได้ครับ
ไปโอเคตอนนี้เราเอาตัว Pad 7 Link ของเราขึ้นมาไว้ที่บนโต๊ะ
ครับผม
ของเราไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมจะเห็นได้ว่า3ส่วนที่ผม เอาไว้เป็นแบบชุดชูโรงเลยจริงๆมันจะมีแค่2ส่วนแต่มันมีอีกหนึ่งอย่างที่โผล่ขึ้นมาคืออะไรครับ
ครับ นี่ครับ
เฮ้ยอะแดปเตอร์โผล่มาว่ะตัวนี้เป็นตัวอะแดปเตอร์จ่ายไฟที่มันไม่เหมือนกับอะแดปเตอร์ทั่วไปที่เราเป็น Type C ซึ่งตัวนี้
ใช่ครับ
สังเกตเห็นนะครับว่ามันจะเป็นตัวจ่ายไฟแบบ
ปลั๊กกลม
DC ต่อตรงเลยเพราะอะไรครับผมเพราะว่า ตัวของ VCI ตัวนี้นะฮะ ทุกตัวที่เป็น Smart Link จะมีสายที่เอาไว้ต่อ ไฟเลี้ยง
ๆครับ
ซึ่งเดี๋ยวเราจะบอกว่าทำไงละไว้ก่อนเอาวางไว้ตรงนั้นก่อน
ได้เลยครับ อ่า
เผื่อบางคนถามว่าเอาขึ้นมาทำไมแต่เรามาดูกันที่ตัวของสินค้ากันดีกว่า
ครับ
ท่านประธานบริษัท
ใหญ่จริง
โอเคท่านประธานบริษัทของเรานะครับผมจะ
ครับ
ดูจากภายนอกมีที่ตั้งด้วย
อ๋อมีขาตั้งมีขาตั้งมีขาตั้ง
หน้าจอใหญ่มากๆโอเคเดี๋ยวผมจะลองเผาสเปคให้ฟังกันก่อนแล้วกันนะครับผม
ครับ
ตัวนี้นะครับ Launch PE Pad 7 Link นะครับผมรันด้วยระบบปฏิบัติการ Android 9 นะครับผมแล้วก็มีขนาดหน้าจอใหญ่สูงสุดถึง 13.3 นิ้วโดยความละเอียด 1920 คูณ 1080 โอ้โห
ครับ
มันใหญ่กว่าตัว iPad Pro รุ่น 12 นิ้ว
ใช่ครับ
โอ้โห ใหญ่มากอะแบบจอคอมแล้วอะตอนนี้โอเค แล้วก็ต่อก็ด้วยนะครับ CPU นะครับ มีความเร็วอยู่ที่ 2.0 GHz เป็นแบบ Octa Core 8 หัวกันเลยทีเดียว
ครับ
แรมที่ให้มานี่สูงกว่าโทรศัพท์ผมอีก
สูงมากครับ
8 GB โอ้
จริงๆเนี่ยคือระบบปฏิบัติการตัวนี้ก็คือถ้าเกิดว่าใครเอาไปใช้เนี่ย สบายเลย
น่าสบายแน่นอนครับผม
ไหวกริบครับ
นอกจากแรมที่ให้มาเยอะ ROM ตัวนี้ก็ไม่แพ้กันนะครับผมให้มาสูงมาก
เป็นยังไงครับ อ่ะฮะ
สูงมาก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 
มาก
256 GB ใช้ไงให้หมด
256
ใช่ ใช้ไงให้หมด ไม่รู้ ผมใช้ไม่หมด 64 ผมยังใช้ไม่หมดเลย
น่าจะหลายปีครับกว่าจะเต็ม
ใช่ครับผม แล้วก็ตัวนี้นะครับผมเห็นมาตัวใหญ่ๆอย่างเงี้ย
นะครับ
แล้วก็แบบกังวลว่าแบตหมดง่าย ไม่ครับผม แบตเตอรี่นะครับผมให้มาถึง 71.1 วัตต์อาวเลยฮะโอ้โหใช้กันแบบเขาเรียกว่าไม่ได้นับเป็นเหมือนมิลลิแอมกันแล้ว
ครับผม
ก็คือตอนนี้นับเป็นทรงโน้ตบุ๊กเลย
ใช่ครับ
แบตเตอรี่อยู่ยาวนานมากฮะ
ก็คือเครื่องใหญ่เนี่ยอย่าคิดว่าแบตจะหมดเร็ว
โอ้โห ใช้กันแบบว่าข้ามวันข้ามคืนข้ามเดือนข้ามปีกันเลยทีเดียว
โอ้แบตใหญ่มากนะฮะ
<laughs> โอเค ยังไม่จบนะครับผม ซึ่งตัวนี้ในเมื่อเขาเป็นพี่ใหญ่สุดเขาก็เลยให้มาเยอะที่สุด มีกล้องมาถึง 2 ตัว
ครับ
หน้าและหลัง
โอ้
โดยด้านหน้านะครับผมมีความละเอียดอยู่ที่ 8 ล้านพิกเซล และกล้องหลังนะครับผมให้ความละเอียดมาถึง 13 ล้านพิกเซล
โอ้โห
ตัวนี้นะครับยังรองรับตัวของ Wi-Fi ทั้ง 2 ระบบทั้ง 5 GHz แล้วก็ตัวของ 2.4 GHz ด้วยเองนะครับผม
ครับ
และยังไม่จบนะ จากสเปคที่ผมพูดไปเนี่ย Launch PE Pad 7 Link ของเรานะครับ ยังได้รับมาตรฐานกันน้ำ IP65 อีกด้วย พูดกันมาอย่างเนิ่นนาน เรามาดูกันดีกว่าว่าด้านในเนี่ยของท่านผู้บริหารเนี่ยเขามีอะไรมาให้บ้าง
ครับ ครับ
อันดับแรกเลยนะครับผม แอปคู่ตัว
ใช่
คู่บุญแอปอะไรครับ ช่วยสัมภาษณ์หน่อยครับ
แอป ครับแอปตัวนี้นะครับจะเป็นแอป x431 Pad 7 ครับผม
โอ้คือเป็นแอปเวอร์ชัน Pad เลยใช่ไหม
ใช่ครับมันจะเป็นเวอร์ชัน
Pad Series
Pad ซึ่งตัว Pad เนี่ย
อ่ะฮะ
มันจะอัปเกรดไปกว่าตัว Pro
โอ
ครับผม
้ แสดงว่าฟังก์ชันเนี่ยอัดมาแบบแน่นเปรี้ยๆงั้นว่าไปแล้วก็ลองเข้าให้ผู้ชมดูดีกว่าชึบ
ใช่ครับตัว ได้ครับ อ๋อ
เฮ้ยเห็นอะไรหรือเปล่าเห็นอะไรหรือเปล่าภาษาไทย
ใช่ครับ
ภาษาไทยที่พัฒนาโดย
Launch PE ของเราเองครับ
และยังไม่จบนะครับ Launch PE Pad 7 Link ของเรานะครับยังสามารถใช้ระบบภาษาไทยที่แปลและพัฒนาโดย peautotrade ตั้งแต่วันแรกที่ใช้เปิดเครื่องปุ๊บใช้ได้เลย จัดไปครับผม Launch PE ของเราได้พัฒนาระบบภาษาไทยด้วยมือของเราเอง
ของเราเองนะครับ
โอเคครับผม ตัวนี้ก็คือตัวของซอฟต์แวร์แบบ
ครับ
Pad ในซีรีส์ที่เรียกได้ว่าจัดเต็มทุกอย่างอยู่ในนี้
ครับผม
รองรับทั้ง 12 โวลต์และ 24 โวลต์
ใช่ครับเครื่อง 24 โวลต์เนี่ยครับจะฟรีมาเลย
เนื้อ
5 รุ่น ครับผมมี Mitsubishi Fuso นะครับ Hino Volvo นะครับ Nissan UD และ Isuzu ครับ
เฮ้ยมันเยอะจัง
ก็คือมันเป็นรถตลาดของประเทศไทยนะครับ
อ๋อครอบคลุม
ครอบคลุมเลย
ซื้อไปคือใช้ได้เลย
ใช้ได้เลยครับ
ไม่ต้องซื้อเพิ่ม
ไม่ต้องซื้อเพิ่มครับ
แล้วถ้าอยากซื้อเพิ่มซื้อได้ไหม
ได้ครับถ้าเกิดว่าลูกค้าครับเจอ 24 โวลต์นอกเหนือจากนี้สามารถซื้อซอฟต์แวร์
ครับ ครับ
24 โวลต์อัดเต็มอัตรากับพวกเราได้เลย
ทุกรุ่น
ทุกรุ่นครับ
ด้วยความที่ว่า PAD 7 Link ของเรานะครับมันคือเครื่องสแกนระดับสุดยอดซูเปอร์เดี๋ยวผมจะลองให้ดูว่ามันมีฟังก์ชันที่พิเศษอะไรบ้างมีรถจักรยานยนต์ด้วยโอ้โหสายจักรยานที่ชอบเลยทีเดียวต่อไปนะฮะก็จะเป็นการตรวจจับ CAN bus มันคือการตรวจจับหน้าปลั๊ก OBD นั่นเองนี่ครับสิ่งที่จะภูมิใจมากเลยพลังงานใหม่รถไฟฟ้าโอ้โหสุดยอดและยังมีการตรวจจับแบตเตอรี่นี่หลายรุ่นเลยครับผมดังสโลแกนที่เรียกได้ว่า one is enough ครบจบในเครื่องเดียวโอ้โห ยัง
ครับ
คือลูกค้ายังจำกันได้ดีนะครับว่าตัวของ Launch PE เรากับเครื่องสแกนทุกรุ่นที่ซื้อไปจะมีอะไรให้เป็นอย่างแรกเลยครับผม
สิ่งที่ติดเครื่องไป
ใช่ฮะ
หาที่อื่นไม่ได้
ไม่ได้
มีแค่เราเท่านั้น
นะฮะ
นั่นคือแอป PE ครับ
ครับผมเดี๋ยวผมเปิดให้ดูนี่คือแอป PE
ครับผม
แอปเอกสิทธิ์เฉพาะ Launch PE เท่านั้น
มีแค่เรา
มันคืออะไรดีกว่า
แอป PE เนี่ยครับในนี้นะครับจะมีเนื้อหาครับให้ลูกค้าเนี่ยได้เรียนรู้ว่าซึ่งเราเนี่ยได้ยัดเนื้อหาของการอบรมเฟสหนึ่ง
อ๋อ
ไว้ในแอปนี้เรียบร้อยแล้ว
ก็คือมีแค่แอปรู้เลย
ใช่ครับ
โหหาในเน็ตไม่ได้
ใช่ครับ และอีกหนึ่งอย่างนะครับ ก็จะเป็นในส่วนของ guideline นะครับ หรือว่าวิธีการเข้ารถต่างๆ
เนาะ
ที่ Launch PE ของเราเนี่ยได้จัดทำแล้วก็ลงไว้ในแอปให้ลูกค้า Launch PE ได้ศึกษาและก็ใช้กันครับผม
เฮ้ยแสดงว่าผมซื้อเครื่องไปอันนี้พูดถึงแบบว่าเราไม่รู้เรื่องเทคโนโลยีเลยเรากดแอปเดียวรู้เรื่องเลยเหรอ
ใช่ครับ ถึงแม้ว่าลูกค้าจะไม่เคยเข้ารถหรือว่าไม่เคยใช้เครื่องสแกน ถึงพอเข้ามาถึงปุ๊บ
ใช้ได้เลย
สามารถใช้เครื่องได้เลย
เรียกได้ว่าซื้อไปก็แบบไม่ต้องนั่งเอาไปวางทับกระดาษแล้วอะ
ใช่ครับ
หลายคนชอบเป็นซื้อไปใช้ไม่เป็นเราแก้ปัญหานี้ด้วยแอปพลิเคชัน PE ไอ้นี่มันนวัตกรรมนี่ว่า
ทีม มีแค่ Launch PE เท่านั้นครับผม
แต่ผมรู้มาว่า
ครับ
ถ้าหากว่าเราดูแอปเรายังเข้าไม่ถึง เรายังมีการอบรมให้กับลูกค้าที่ใช้เครื่องสแกน
ใช่
Launch PE ทุกรุ่นเลยไหม
ทุกรุ่นครับ
ที่มี warranty premium ของเรา
ถูกต้องครับผม ซึ่งการอบรมของเรานะครับ ก็จะมีทั้งภาคทฤษฎีและภาคปฏิบัติ
ครับผม
นะครับผม มีทั้งหมด 3 เฟส เฟสแรกนะครับ ลูกค้านะครับเรียนในแอป PE ได้เลย
โอ
เฟสที่ 2 และเฟส้ที่ 3 ครับ ลูกค้าต้องมาอบรมที่บริษัท เพราะว่ามีทั้งภาคทฤษฎีและภาคปฏิบัติ
ทฤษฎีอะไร
ทฤษฎีนะครับเราจะเรียนเรื่องเนื้อหาเกี่ยวกับความรู้ในส่วนของเซนเซอร์
อ่ะ
แล้วก็ wiring circuit
โอ้
เท่านี้ยังไม่พอ
อ่ะ
ในส่วนของ2เนื้อหานี้ยังมีภาคปฏิบัติ ซึ่งภาคปฏิบัติเราได้ใช้รถจริง
โอ
ต่อ wiring จริง ใช้กับเครื่องมือจริง
เฮ้ยถ้าไปซื้อแบบเขาเรียกว่าอะไรนะเขาจะมีคอร์สที่เรียกกันว่าต่อ wiring circuit
ๆ ครับ
เป็นแสน
ใช่ครับ
ผมเคยได้ยินอยู่เหมือนกันนะว่ามีคนเสียตังค์กันเป็นแสนถึงได้ต่อ wiring กันเพราะอะไรเพราะว่าเราเอารถจริงๆมาให้ต่อ
ครับ ใช่ครับ เป็นเครื่องจริง ๆ ครับ เอามาให้ลูกค้าได้สัมผัสกันเลย
แต่ลูกค้า PE ได้ไงครับ
ฟรีครับ
ฟรีจริงๆฟรี
ดูปากครับ ฟรี ครับผม
โอเคเมื่อพูดถึงแล้วก็อยากจะบอกว่าที่ผมติดค้างกันไว้นะครับผมว่า VCI ตัวนี้นอกจากจะเป็น Smart Link C ที่สามารถสแกนได้ทั้ง
ครับ
12 โวลต์และ 24 โวลต์
ครับ
แม้ว่ากระทั่งระบบ online programming
ครับ
ก็ไม่พลาด
ครับผม
แต่สิ่งที่ Pad 7 Link มีให้เหนือกว่า Pad Series ที่เราขายทุกตัวและตัว Pro Series ด้วย
ครับครับ ครับผม
มันคือ Adapter
ทึม
อาจจะดูว่ามันเล็กน้อยแต่ว่าถ้าเราไม่มีตัวนี้ไปซื้อแยกแผงนะ
ใช่ครับ
สาธิตดีกว่าครับผม
อ่ะ
เราสาธิตให้ดูคร่าวๆเราจะเห็นได้นะครับว่าตัวของ
ลองเลย คร่าว
Smart Link C ของเราจะมีตัวของสายเสียบ ซึ่งมันคือสายที่เอาไว้เสียบกับอะแดปเตอร์ชาร์จเครื่องได้เลย
ๆ ครับ
โอเคเดี๋ยวผมจะลองเสียบชาร์จกับตัวปลั๊กที่เราได้เตรียมกันมาไว้นะฮะ โอเค พอเราเสียบสายไฟตรงข้อดีของการใช้ปลั๊กอะแดปเตอร์เสียบตรงเลยคือ ถ้าลูกค้ากำลังจะไปเจอกับรถ
ครับ
ที่ลูกค้าไม่เคยรู้จักมาก่อนหรือมันเป็นแบรนด์ที่ใหม่มาก
ใช่ครับ ใช่ครับ
และลูกค้ากลัวว่าจะเข้าไม่เป็น นอกจาก demo ที่มีมาให้ในแอป x431
ครับ
เรายังสามารถจำลอง
เมื่อ
VCI ตัวนี้ให้เหมือนกับเสียบอยู่ในรถเลย
แค่เสียบปลั๊ก
แค่นั้นเอง
เหมือนต่อรถ
ใช่
ปฏิโท
เฮ้ยคือมันใช้ได้โดยที่ไม่ต้องออกไปเจอหน้างานจริงเลย
อ่ะ
ลูกค้าสามารถเรียนรู้ได้เองถ้าหากว่าลูกค้าอยากจะรู้ว่าเข้าตรงไหนไปที่ไหนครับ
ไปที่นี่เลยครับ
ไปที่แอป PE <laughs> อุบไปดีกว่าไปที่แอป PE ที่มีเฉพาะ Launch PE เท่านั้นนะครับผม
ใช่ครับผม
เพราะคลิปนี้คือคลิปรีวิว <laughs> เราไม่สอน
ครับผม
เราแค่มาบอกว่ามันทำได้
ครับ
นี่โอเคตามนี้นะครับผมแล้วเหนืออื่นใดนะครับผมยังมีอะแดปเตอร์เสริมอันนี้เป็น
ใช่
accessory ที่ Launch PE เราก็ได้นำเข้ามาขายกันแล้ว
ครับ
ซึ่งนั่นก็คือชุดอะแดปเตอร์วิเคราะห์แบตเตอรี่รถยนต์ EV
อ๋อ
รถไฟฟ้านั่นเอง เข้าลึกอันนี้คือ tie-in นิดนึง
นิดนึง
นิดนึงนิดนึงนิดนึงอาจจะมีมา
แอบกระซิบบอก
ให้ลูกค้าได้เห็นเร็วๆนี้นะครับผมสำหรับวันนี้เครื่องนี้ชื่ออะไรครับ
ครับ เครื่องนี้ชื่อ Pad 7 Link
Link code name ของเขาคือท่านประธานบริษัทนั่นเองนะครับ
ท่านประธานบริษัทนะครับ อ้าว